Hello everyone, welcome to English class by teacher คัคนนันท์ รชตภาคิน Today we learn about healthy children Unit three. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับบทที่ สาม ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูกนะ อ่ามาดูหัวข้อแรกจ้า Enough sleep. Enough sleep ก็คือการนอนหลับให้เพียงพอ ข้อความนี้เขาบอกไว้ว่า Everyone needs rest ทุกๆคนจำเป็นที่จะต้องพักผ่อน and sleep แล้วก็นอน Children should have ten hours of sleep every night. เขาบอกว่าเด็กๆควรที่จะนอน โดยใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะ ต่อหนึ่งคืนนะลูก They will be fresh and active. ถ้าสมมุติว่าเรานอน สิบ ชั่วโมงแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีความสดชื่นแล้วก็กระตือรือร้นนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะลูกช้าๆนะ Everyone needs rest and sleep. Children should have ten hours of sleep every night. They will be fresh and active. ไปเลยจ้า หัวข้อต่อไปเขาบอกว่า good hygiene. Good hygiene ก็คือการมีสุขลักษณะที่ดีนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีข้อความอะไรบ้าง ข้อความเขาบอกว่า washing hands ให้ล้างมือ ล้างมือสองข้างเลยนะ hands เติม s นะลูก and taking a shower prevent bacteria and other germs from growing แล้วก็ให้เราเป็นไงลูก หลังจากล้างมือแล้วจะทำให้แบคทีเรียแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนหยุดการเจริญเติบโตนะ จะทำให้มือของเราสะอาด We should keep our body clean. จะทำให้พวกเราเนี่ยมีร่างกายที่สะอาดนะ Healthy food healthy food healthy food ก็คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ เขาบอกว่า Good nutrition is a foundation of well-being. Eating protein, carbohydrate, fat and oils, vitamins and minerals, they give us energy to do every night. เขาบอกว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเราเนี่ย เราจะได้รับสารอาหารโดยหนึ่งเลยจะได้รับสารอาหารโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แล้วก็เกลือแร่นะ สารอาหารเหล่านี้จะทำให้พวกเรามี energy energy ก็คือพลังงานนะ ทุกๆ ทุกๆสิ่งเลยที่เราอยากทำนะ ก็คือเรามีพลังงานในการทำทุกๆสิ่งนั่นเอง ไปจ้า daily exercise daily exercise เขาบอกว่า uh, exercise makes blood move around the body เขาบอกว่าการออกกำลังกายจะทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนไปทั่วๆร่างกายของเรา and to the brain แล้วก็ไปหล่อเลี้ยงสมองของเรา We should exercise at least thirty minutes เราจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อย ประมาณ สามสิบ นาที and drinks enough water แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ every day ในทุกๆวันเลย It keeps the body strong and healthy จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนะ หัวข้อต่อไปจ้า medical check up medical check up ก็คือการตรวจสุขภาพนั่นเองนะ เขาบอกว่า people will be healthy if they have a check up every year ผู้คนทั่วไปจะต้องตรวจร่างกายอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปี The doctors will advise them how to take care of themselves. คุณหมอจะเป็นคนแนะนำเองว่าให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพอย่างไรนะ จะมาดูกันว่าสารอาหารที่เราได้กินในแต่ละวันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่านักเรียนดูที่รูปอาหารนะลูก รูปอาหารในวันนี้ หมู่ที่หนึ่งโปรตีน ภาษาอังกฤษ protein นะ protein จะสังเกตได้ว่าหมู่ที่หนึ่งสารอาหารจะได้จากเนื้อสัตว์ ไข่ นม แล้วก็ถั่ว เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์กันว่าคำศัพท์ในหมู่โปรตีนจะได้แก่อะไรบ้าง อันแรกเลยจ้า bean bean b e a n bean ก็คือถั่ว chicken chicken ก็คือเนื้อไก่ ต่อไป fish fish เนื้อปลา ต่อไป beef beef เนื้อวัว แล้วก็ pork pork เนื้อหมู และสุดท้าย egg egg ไข่นะจ๊ะสองคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าวแป้ง เผือกมันน้ำตาล เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประกอบไปด้วยคำศัพท์อะไรบ้าง คำแรกเลยจ้า bread bread แปลว่าขนมปัง คำต่อมา sugar sugar น้ำตาล Flour flour แปลว่าแป้ง Rice rice ข้าว ข้าวสุกนะลูกนะ ต่อไป yam yam ก็คือมันนั่นเองสามจ้าหมู่ที่สามคือเกลือแร่และแร่ธาตุนะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุจะได้จากพืชผักต่างๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะพูดว่าอะไร A lot of vegetables a lot of vegetables เติม s ที่ vegetables ด้วย ซึ่งแสดงว่าเราได้รับสารอาหารจากผักต่างๆนะ นานาชนิดเลย ชื่อว่าวิตามิน วิตามินนะ ประกอบไปด้วย a lot of fruit a lot of fruit นะ เกี่ยวกับผลไม้ต่างๆ ถ้าเราได้กินผลไม้ไม่จำเป็นต้องกินหลาย ๆ อย่างลูก กินแค่อย่างเดียวก็ได้รับวิตามินแล้วนะ ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าวันหนึ่งเราจะต้องกินผลไม้หลาย ๆ อย่าง กินแค่อย่างเดียวก็พอนะจากหมู่ที่ ห้า มีชื่อว่าไขมัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า fats and oils fats and oils fats ก็คือทำให้อ้วน and oils ก็คือมีน้ำมันนะ มาดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง มีคำว่า milk milk แปลว่านม มี cheese cheese ตัวนี้ฝรั่งชอบกินมาก จะสังเกตว่าฝรั่งอ้วน เพราะว่าฝรั่งชอบกินชีสนะ แล้วก็มี yogurt yogurt นะ มาดูกันว่าเด็กสองคนนี้คุยอะไรกันนะ อ่ามาดูหัวข้อสีแดงด้านบนลูก หัวข้อสีแดงด้านบน จะถามว่า What food do you eat every day? What food do you eat every day? เขาบอกว่าเราเราตัวเราเนี่ยนะลูกกินอะไร กินอาหารอะไรในทุกๆวันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กสองคนนี้สนทนาอะไรกัน มามาดูประโยคแรกเลย เด็กผู้ชายถามเด็กผู้หญิงว่า What food do you eat every day? What food do you eat every day? คุณทานอาหารอะไรทุกๆวันเลย อ่า เด็กผู้หญิงตอบว่า I eat fish, yogurt, bread, vegetables and fruit. I drink milk too. ฉันกินเนื้อปลา โยเกิร์ต ขนมปัง ผักต่างๆ และผลไม้ และฉันก็ดื่มนมด้วย อ่าเด็กผู้ชายถามว่า Why do you eat? ทำไมคุณถึงกินล่ะ เด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่า I eat them ฉันกินพวกมัน because เพราะว่า I can get protein ฉันจะได้รับสารอาหารก็คือโปรตีน from fish โปรตีนจะได้รับสารอาหารจากเนื้อปลา some fat and oil from milk แล้วก็ไขมันจากนม and yogurt แล้วก็โยเกิร์ต vegetables from oh sorry vegetables and fruit also have mineral and vitamin ผักต่างๆ และผลไม้ จะได้รับสารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือบทสนทนาเหมือนในหนังสือเป๊ะเลยนะลูกนะ นักเรียนเปิดในหนังสือตามคุณครูด้วยนะ บ้านการบ้านง่าย ๆเลย วันนี้คุณครูจะให้นักเรียน การบ้านมีสองอย่างนะลูกนะ การบ้านอย่างแรกเลยก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่ สาม ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะลูกนะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้า สัปดาห์หน้าเราจะเคลียร์บทที่ สาม และเราจะขึ้นบทที่ สี่ แล้วอ่ะวันนี้มีการบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหารที่ตัวเองกิน โดยเป็นเรื่องจริงหรือหรือเรื่องสมมุติก็ได้นะลูกนะ อย่างเช่นตัวอย่าง My name is ตามด้วยชื่อ My nickname is ตามด้วยชื่อเล่น Today I eat noodles, watermelon. I drink milk. วันนี้ฉันกินก๋วยเตี๋ยว แตงโม และฉันก็ดื่มนม I eat them ฉันกินพวกมัน because เพราะว่า I can get protein ฉันจะได้รับสารอาหารโปรตีน from pork จากเนื้อหมู some fat and oil from milk ได้รับสารอาหารประเภทไขมันจากนม vegetables ผักต่างๆ and watermelon แล้วก็แตงโม also have mineral and vitamins แล้วก็เกลือแร่และวิตามินนะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านอีกครั้งหนึ่งช้าๆนะลูก อ่ะ อย่างเช่น My name is คัคนนันท์ รชตภาคิน My nickname is Don. Today I eat noodles, watermelon. I drink milk. I eat them because I can get protein from pork, some fat and oil from milk.
Vegetables and watermelon also have mineral and vitamins นะ อันนี้เป็นข้อความง่ายๆนะลูกนะ พูดเกี่ยวกับอาหารที่ตัวเองกิน โดยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างประโยคนะลูก นักเรียนห้ามใช้ประโยคตัวอย่างนี้ ถ้าใครใช้ประโยคเหมือนคุณครูเลย ครูจะหักคะแนน ถือว่าไม่มีความหลากหลายนะ ให้นักเรียนนึกถึงอาหารอย่างอื่น แล้วก็พูดเกี่ยวกับอาหาร ให้เป็นประโยคอย่างที่คุณครูได้มอบหมายงานให้นะ โอเค แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเข้าในไลน์กลุ่มนะลูกนะ คุณครูรออยู่นะจ๊ะ โอเค see you next time. บ๊ายบาย.